แลกหรือไม่แลกถ้าจะต้องเอาเงินห้าล้านบาทแลกกับการหายป่วยของคนในครอบครัวจากโรคร้ายแรงตามไปดูกันครับ จะยอมแลกไหมครับ
ตายก็หาใหม่ได้
ห้าล้านบาทเหรอคะ
ห้าล้านเดี๋ยวเราไปถามความคิดเห็นของ คุณน้าคนนี้นะครับว่าจะยอมแลกหรือไม่แลกตามมาครับ สวัสดีครับคุณน้าครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามหนึ่งคำถามนะครับ ถ้า จำเป็นจะต้องเอาเงินห้าล้านบาทไปแลกกับการหายป่วยของคนในครอบครัวจากโรคร้ายน้าจะยอมแลกไหมครับครับ
ยอมค่ะ
เพราะอะไรถึงยอมนะครับ
เพราะว่าชีวิตคนสำคัญกว่าเงินมากค่ะ ค่ะ
ห้าล้านบาทไม่มีก็ได้
ค่ะ
ขอให้ชีวิตคนในบ้านปลอดภัยก็พอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณน้ามากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้าอีกคนหนึ่งนะครับว่าจะยอมแลกหรือไม่แลกนะครับมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามหนึ่งคำถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจำเป็นจะต้องเอาเงินห้าล้านบาทเพื่อไปแลกกับการหายป่วยของคนในครอบครัวน้าจะยอมไหม
ยอมค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เอ่อ คนในครอบครัวก็ต้องสำคัญนะคะ เงินไม่ตายก็หาใหม่ได้ ตายก็หาใหม่ได้ ตายก็หาใหม่ได้
ห้าล้านบาท
ค่ะ
ไม่เอาก็ได้
ค่ะ
แต่ขอให้คนในบ้านหายป่วยจากโรคร้าย
ใช่แล้วค่ะ
เป็นความคิดที่ดีมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณน้ามากนะครับ
ค่ะ
เจอน้องคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่เดี๋ยวลองไปถามเขาดูว่าเขามีความคิดเห็นว่ายังไงจะแลกหรือไม่แลกไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ขออนุญาตถามหนึ่งคำถามได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าสมมุติจำเป็นจะต้องเอาเงินห้าล้านบาท ไปแลกกับการหายป่วยของคนในบ้านจากโรคร้ายหนูจะยอมแลกไหม
ห้าล้านบาทเหรอคะ
ห้าล้าน
ห้าล้านบาทเหรอคะ
ห้าล้าน
ห้าล้านบาทเหรอคะ ยอมค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเงินก็สำคัญนะคะแต่ชีวิตคนในครอบครัวก็สำคัญกว่าค่ะ
เยี่ยม ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
จากคำตอบนะครับส่วนใหญ่แล้วเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่ายอมเอาเงินห้าล้านบาทไปแลกกับการหายป่วยของคนในครอบครัวจากโรคร้ายนะครับซึ่งไม่แปลกเลยถ้าเป็นผมผมก็น่าจะยอมแลกเหมือนกันผมก็มั่นใจว่าเพื่อนๆก็น่าจะยอมแลกเหมือนกันใช่ไหมครับจะดีกว่าไหมครับถ้าเงินห้าล้านบาทของเราไม่ได้หายไปแต่เรามีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับโรคร้ายให้กับคนในครอบครัวถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นมาจริงๆวิธีที่ผมกำลังจะบอกก็คือการสร้างความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายแรงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นตรวจเจอโรคร้ายแล้วได้รับเงินหนึ่งก้อนหรือตรวจเจอโรคร้ายแล้วมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเกี่ยวกับโรคร้ายให้อะไรประมาณนี้ หลายๆคนคงคิดว่าการสร้างความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคร้ายแรงแบบนี้จะต้องใช้เบี้ยประกันในราคาที่สูงใช่ไหมครับ ตรงกันข้ามครับ เบี้ยประกันเบามากๆเลย เราใช้เบี้ยประกันหลักพันสามารถสร้างความคุ้มครองหลักล้านได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่น แผนนี้ที่ผมจะให้ดูนะครับ ตามนี้ครับ แผนความคุ้มครองที่ผมให้ดูเป็นเพียงแผนตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ท้ายที่สุดแล้วจะขึ้นอยู่กับอายุของเพื่อนๆ แล้วก็ทุนความคุ้มครองของเพื่อนๆที่เลือกนะครับ การสร้างความคุ้มครองแบบนี้จำเป็นจะต้องได้รับคำปรึกษาจากที่ปรึกษาประกันชีวิตมืออาชีพ เพื่อที่จะได้ตรงกับความต้องการของเพื่อนๆจริงๆนะครับ พร้อมไหมถ้าต้องเจอกับโรคร้ายแรง พร้อมไหมถ้าจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล ค่าแอดมิด รวมถึงค่าผ่าตัดต่างๆ ป่วยกายแต่สบายใจให้เมืองไทยประกันชีวิตดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโรคร้ายแรงนะครับ